โน้ตบุ๊กของแบรนด์หัวเว่ยเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ใหม่อะไรตลาดมากมายนะครับเขาทำตลาดมาสักพักใหญ่ๆแล้วเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคุ้นชินหัวเว่ยว่าเป็นแบรนด์มือถือมากกว่าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วโน้ตบุ๊กหลังๆเนี่ยก็มาตีตลาดเยอะพอสมควรในประเทศไทยนะครับซึ่งผมก็เคยใช้มาหลายรุ่นละตั้งแต่ตัว MateBook สิบสาม นะครับหรือว่าเป็น MateBook D Series นะครับจนวันนี้ก็ยังคงเป็น MateBook D นะครับแต่เป็น ดี สิบห้า รุ่นใหม่ที่ใช้ขุมพลังของ Intel ในเจเนอเรชันที่ สิบเอ็ด ที่มาพร้อมกับการ์ดจอ Intel Iris เอ็กซ์ อี นั่นเองนะครับหลักๆแล้วคอนเซ็ปต์ของตระกูลนี้นะครับก็คือดีไซน์ที่ก็ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่ามันคล้ายๆกับอะไรนะฮะแต่ก็นะเรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ดูเรียบหรูแล้วกันนะครับ เรื่องดีไซน์นะครับ อันนี้ผมก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าแรงบันดาลใจของเขาเนี่ยอาจจะมาจากโน้ตบุ๊กยี่ห้อของคุณทิมหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าดูจากทรงแล้วมัน คือมันไม่คิดไม่ได้อะครับ ถ้าคุณมาดูคุณก็คงจะเข้าใจเหมือนกันนะว่า pattern แบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ โอเค ถ้าเราก้าวข้ามตรงนั้นไปได้นะครับ เราก็ยอมรับว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ในกลุ่มราคาที่มันไม่ได้แพงของเขา และให้ดีไซน์มาระดับนี้เนี่ยก็ถือว่าดีจริงๆนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งวัสดุเนี่ยเวลาคุณจับแล้วคุณก็จะเห็นว่ามันมีรอยนิ้วมือที่ขึ้นง่ายพอสมควร ดูระยะไกลๆก็หรูนะครับ ดูระยะใกล้ๆก็ยังหรูนะครับ ถ้าคุณมาจับเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันมีบางส่วนที่ยวบยาบได้บ้างเหมือนกันนะฮะ สีของโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ มันจะออกเป็นเทาๆก็จริง แต่ผมว่ามันมีโทนอมม่วงอยู่เล็กน้อยนะครับ เมื่อคุณสะท้อนกับแสงไฟถามว่าสวยไหม มันก็สวยนะครับ ส่วนชื่อสีเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่า Space Gray นะครับ ก็ลองคิดกันเองแล้วกันนะฮะว่า Space Gray นี่เหมือนกับอะไรนะครับ แล้วก็ต่อมานะฮะ โอเค หันมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ จะเห็นว่าดีไซน์ตัวเครื่องตัวนี้มันมีขนาดจอที่ใหญ่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น MateBook ดี สิบห้า แปลว่าจอของเขาจะเป็นจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว เท่ากับพวก gaming notebook ขนาดมาตรฐานเลยนะครับ ซึ่งผมชอบนะ น้ำหนักตัวเนี่ยมันไม่หนักมาก อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วคุณได้จอขนาดใหญ่เท่านี้ก็เป็นหนึ่งในโน้ตบุ๊กที่จอใหญ่แต่ว่าน้ำหนักเบาเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนความหนาเนี่ยคุณลองดูดีๆนะครับ จะเห็นว่าบริเวณตัว body เขาเนี่ยมันหนากว่าแค่ช่อง ยู เอส บี Type A อยู่แค่เล็กน้อยเท่านั้น การพกพาเนี่ยผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าขนาดตัวมันจะใหญ่พอสมควรเนี่ยถ้าคุณมาลองหิ้วจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันเบากว่าที่คุณคิดไว้เยอะอยู่เลย ว่าด้วยเรื่องการเปิดฝานะครับโน้ตบุ๊กหัวเว่ยทุกตัวที่ผมรีวิวมานะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะแก้นะเขาจูนบานพับมาให้มันแข็งมากทำให้คุณไม่สามารถเปิดมือเดียวได้นะครับเอาจริงๆบางคนคิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่ว่าคุณลองคิดภาพถ้าคุณถือของเยอะๆเนี่ยแล้วพวกโน้ตบุ๊กทำงานอย่างเงี้ย บางทีของพลุงพลังมันจำเป็นต้องเปิดมือเดียวได้เนี่ยคุณต้องจับกระชากกระชากอย่างเงี้ยมันถึงจะทำได้นะครับบานพับเนี่ยมันแข็งก็จริงนะครับแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับเวลาคุณสะบัดอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้แน่นมากมายแต่อย่างใดการพับได้ประมาณนี้นะครับถือว่าทำได้ดีนะครับอาจจะยังไม่สุดแต่ว่าคุณยังคงพอแบบชันเข่าเล่นได้ไงในขณะที่บางตัวเนี่ยมันพับได้แค่ประมาณนี้เท่านั้นกลับมาที่ตัวจออีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้จะเห็นว่ากรอบเนี่ยมันบางมากนะครับผมย้ำว่ามากบางทั้งด้านข้างบางด้านบนนะฮะเพราะว่า Screen to Body Ratio หรือว่าอัตราส่วนจอกับ Body เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงนะครับกล้องอยู่ไหนไม่มีนะครับตรงนี้เพราะว่ามันย้ายมาอยู่ตรงบริเวณระหว่าง เอฟ หก กับ เอฟ เจ็ด ตรงนี้หลักการใช้งานนะครับถ้าใครไม่เคยเห็นก็อาจจะงงว่าแล้วจะ activate มันขึ้นมายังไงนิ้วครับ กดลงไปมันจะดีดขึ้นมาแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วมันทำหน้าที่ทำให้ตัวเครื่องสวยด้วยนะครับและก็เป็น privacy shutter ในตัวด้วยเพราะว่าเวลาคุณไม่ใช้เนี่ยคุณก็ กดมาลงไปเท่านี้ใครจะแฮ็กมายังไงก็ไม่มีทางมองเห็นคุณได้อยู่ดีนะครับแต่ว่าถ้าคุณเปิดไว้แล้วคุณพับฝาลงไปโดยที่ไม่ได้กดไอเนี่ยกลับลงไปมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยฮะ มันก็ลงไปได้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าน้ำหนักปุ่มของกล้องมันเนี่ยมันก็ไม่ได้แข็งเท่าไหร่นะครับพอเปิดเครื่องขึ้นมามันยังคาอยู่ที่เดิมนะแต่ว่าจอก็ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดทีนี้คุณภาพของตัวกล้องเนี่ยผมยอมรับว่าดีเลยนะครับเป็นหนึ่งในกล้องเว็บแคมที่ผมมองแล้วผมไม่รู้สึกหงุดหงิดเพราะว่าภาพมันไม่ได้ฟุ้งเป็นการ์ตูนมากหรือว่ามันไม่ได้เบลอมันไม่ได้มี noise อะไรเยอะแยะมากมายเท่าไหร่แต่แต่ก็อย่าลืมเพราะว่าตรงนี้ไฟสตูผมค่อนข้างสว่างนะครับเวลาขยับ movement มันก็ไม่มีการแหลกนะครับแต่ว่าคุณดูมุมสิฮะ คือมุมเนี้ยถ้าใช้งานปกตินี่คือคุยกับคางคุยกับปากเหรอไม่เห็นหน้าผากเลยนะครับเวลาจะใช้เนี่ยคุณต้อง เอาหน้าลงมาอยู่ในระดับนี้ถึงจะพอเหมาะนะครับซึ่งตามความเป็นจริงแล้วมันไม่มีใครเขาใช้อย่างนี้กันถูกไหมมาดูบริเวณแผงด้านล่างตรงนี้บ้างนะครับก็เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่ผมว่าเนี้ยบเช่นเดียวกันวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับออกแบบมาให้เป็น unibody ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณจับด้านข้างเนี่ยมันจะไม่มีรอยอะไรบาดมือเพราะว่ามันโค้งลงไปด้านข้างเลยนะครับอย่างที่เห็นว่าพื้นที่เนี่ยมัน ล้นๆอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มันอยู่ตรงกลางเวลาพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าการจัดวางคีย์บอร์ดเขาทำได้ดีนะครับ layout ต่างๆไม่ต้องปรับความเคยชินนะครับเวลาจะเอื้อมมือเปลี่ยนปุ่มไหนมันก็ยังอยู่ในระยะนิ้วก้อยของคุณทั้งสองด้านหมดเลยนะครับปุ่มตัวหนอนหรือปุ่มเปลี่ยนภาษาที่คนไทยชอบใช้กันเนี่ยขนาดมันเล็กกว่ามาตรฐานนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้เล็กถึงขั้นที่คุณกดไม่โดนนะเพราะว่าผมกดมั่วๆยังไงมันก็ยังโดนอยู่ดีตัว keycap เนี่ยมันเป็นสีดำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ดูสวยงามดู sleek ดูแบบเนี้ยบดีนะครับแต่ว่าลองดูตัวฟอนต์นะครับอันนี้มันเป็นการ pad printed มานะครับเป็นการสกรีนลายด้วยแบบเหมือนเอาอะไรมาแปะนะครับไม่สามารถมีแสงลอดออกมาได้ก็ไม่แปลกเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มี แอล อี ดี backlit แต่อย่างใด การใช้งานในที่มืดหลายๆคนอาจจะยังไม่ถูกใจ แต่ feel การใช้งานของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยตัวนี้ผมยอมรับว่าดีนะครับ เป็นหนึ่งในโน้ตบุ๊กที่ผมใช้แล้วรู้สึกพิมพ์มันมากๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะรู้สึกว่าตัวนี้มันออกไปอยู่ในโทนที่ตื้นนะครับ ไม่ได้ตื้นจนเกินไป แต่สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือ tactile response ของเขานะครับ แปลว่าเวลาคุณกดแล้วเนี่ยมันมีจังหวะดีดกลับที่สวนกลับมาทำให้คุณยิ่งพิมพ์ยิ่ง enjoy กับมัน พิมพ์งานเยอะๆ ยิ่งสนุกนะครับ เสียงมันก็พอมีบ้างนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มือมีน้ำหนักเยอะแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่ได้ดังอะไรมากมายแต่อย่างใด ถ้าใครชอบพิมพ์งานเนี่ยตัวนี้ผมมั่นใจว่าคุณจะชอบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำให้ไปลองตัวจริงก่อน แต่จะมีจุดติจุดหนึ่งนะครับ ก็คือบริเวณปุ่มลูกศรตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าซ้ายขวาเนี่ยมันเป็น full size ส่วนขึ้นลงเนี่ยมันจะเป็นแบบแบ่งกันครึ่งหนึ่งนะครับทำให้ถ้าใช้ช่วงแรกๆเนี่ยรับรองมีกดผิด อีกปุ่มหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ Fingerprint Scanner นะครับ combo ในปุ่ม Power เลย เวลาคุณเปิดเครื่องเนี่ย คุณกดด้วยนิ้วที่คุณ register ลายนิ้วมือไว้แค่ทีเดียวนะครับ มัน login ให้คุณเลยด้วย Windows Hello นะครับ ด้านล่างนะครับ Touchpad ก็โดยรวมแล้วขนาดก็ถือว่าใหญ่มาตรฐานนะครับ แต่เมื่อเทียบกับ body แล้วผมว่ามันใหญ่ได้กว่านี้อีกนะครับ Feeling การใช้งานตัวนี้พัฒนาขึ้นมากว่า MateBook สิบสาม ที่ผมเคยใช้อยู่พอสมควร เพราะว่าคือความลื่นของมันเนี่ยดีขึ้นนะครับ ไม่ว่ามือจะมีเหงื่อหรือว่ามือแห้งคุณสามารถลากได้ครบและไม่รู้สึกแบบติดขัดอึดๆๆแต่อย่างใดในขณะที่ตัว MateBook สิบสาม ที่ผมเคยใช้เนี่ยมันยังมีความรู้สึกนั้นอยู่นะฮะและการคลิกตัวนี้น้ำหนักการกดคุณสามารถใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวกดได้ทุกแถบนะครับยันด้านบนเลยนะครับแน่นอนว่ามันหนักกว่าด้านล่างก็จริง แต่ว่าไม่ได้หนักถึงขั้นที่คุณจะต้องออกแรงเพื่อกดแต่อย่างใด gesture อะไรต่างๆ ตัวนี้ใช้ได้ครบถ้วนครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี สิ่งที่จะทำให้โน้ตบุ๊กตัวนี้มันไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่ก็คือสติ๊กเกอร์สีๆพวกนี้นะครับถ้าเอาออกไปมันก็จะดูหรูหรามากขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะหลักๆแล้วก็มีโลโก้ Intel ตัวใหม่นะครับ Iris Xe แล้วก็จะเห็นว่ามีไอหัวเว่ยแชร์ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นแถบ เอ็น เอฟ ซี นะครับผมเคยลองคิดจะแกะดูแล้วนะครับว่าถ้าเราแกะออกมาแล้วหัวเว่ยแชร์ใช้ได้ไหมเนี่ยผมได้คำตอบว่าอย่าไปแกะมันนะครับเพราะไอ้นี่ไม่ใช่แค่สติ๊กเกอร์นะครับมันเป็นแถบ เอ็น เอฟ ซี เลยนะนี่นะครับการใช้งานของเขานะครับของตัวหัวเว่ยแชร์เนี่ยคุณก็แค่เอามือถือของเขานะครับที่มันมี เอ็น เอฟ ซี นะเปิดไว้ด้วยนะครับมาวางตรงไอ้แถบตรงนี้นะฮะเสร็จแล้วก็กด confirm บนจอคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับเท่านี้ก็จะเป็นการ connect แล้วนะครับอย่างแรกพอ connect มาเนี่ยคุณทำการ multi screen ได้เลยนะครับเนี่ยคุณสามารถใช้งานจอมือถือแบบ mirror ขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับหรือว่าจะควบคุมอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แหลมมากๆส่วนฟีเจอร์อื่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวทำให้ดูหลักๆแล้วนะครับก็จะเป็นพวกการ backup อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้เสร็จชึบ ก็เซฟลงไปในแกลเลอรี่นะครับผมก็ refresh สักทีหนึ่ง เท่านี้มันก็มาละนะครับเป็นการโอนถ่ายไฟล์ได้ง่ายมากเลยเนี่ยกดเปิดในคอมพิวเตอร์เวลาคุณจะถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าอะไรเงี้ยไม่ต้องมาคอยถ่ายแล้วก็แชร์เข้า Cloud อะไรของคุณแล้วนะครับ แค่คุณอยู่ในเครือข่าย Wi-Fi เดียวกันเนี่ย มันก็สามารถ backup ขึ้นมาให้เห็นอย่างเมื่อกี้เลย แล้วก็ไอ้ฟีเจอร์แชร์หน้าจอ Multi Screen Collaboration ตรงนี้ครับ จริง ๆ บางคนจะมองว่าไม่ประโยชน์หรือยังไงก็ตามนะครับ ซึ่งตามความเป็นจริงเนี่ย ถ้าสมมติคุณอยากจะแชร์หน้าจอมือถือ เวลาคุณทำการแบบ Conference ใน Google Meet หรือว่า Zoom อะไรอยู่เนี่ย อันนี้คุณก็สามารถแชร์หน้าจอมือถือผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์คุณได้เช่นกัน Panel ตัวจอตัวนี้มันเป็น ไอ พี เอส นะครับ ไอ พี เอส นี้ข้อดีเลยก็คือเวลาคุณมองมุมไหนก็ตามเนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามันสีไม่ได้เพี้ยนแต่อย่างใด มองตรงก็สีหนึ่งนะฮะ มองด้านข้างก็ยังคงเป็นสีเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าในโหมดของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ละเอียดผมชอบนะครับ และปรับได้ง่ายด้วยนะครับ อันนี้คุณปรับได้เลยนะ อยากให้โทนสีจอเนี่ยมันเป็นโทนสีเย็นๆ หรือว่าเป็นสีอุ่นๆนะครับ ซึ่งคุณปรับได้ในเมนูที่อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นถ้าคุณทำงานเยอะๆเนี่ยมันจะมีโหมด Eye Comfort นะครับ ซึ่ง Eye Comfort เนี่ยแปลตรงตัวนะครับทำให้ตาคุณสบายนะครับ สีตัวจออมเหลืองไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณทำงานนานๆแล้วเนี่ยสีเหลืองเนี่ยมันจะช่วยให้ตาคุณสบายมากกว่าสีฟ้านะฮะ ตัวนี้มีระบบตัดแสงสีฟ้าในตัวให้มาด้วย ส่วนค่า เอส อาร์ จี บี อะไรเท่าไหร่อันนี้ขออภัยนะครับ ผมไม่สามารถบอกได้เพราะว่าในสเปคเนี่ยไม่ได้เขียนมานะครับ และผมมีตาแค่สี่ตา ผมไม่ได้มีเครื่องไอ้ calibrate อะไรก็เลยไม่สามารถวัดได้นะครับ แต่จากที่ผมลองดูแล้วเนี่ยเท่าที่มองมันก็ไม่ได้มีโทนเพี้ยนแต่อย่างใดนะ ต่อให้ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเพี้ยนเนี่ยคุณก็สามารถปรับโทนสีของมันได้อยู่ดี และความสว่างของเขานะครับวันนี้ผมเปิดจอสีขาวแล้วก็ความสว่างสูงสุดนะครับ อย่างที่เห็นว่าในสตูดิโอของเราเนี่ยก็มีไฟสตูถมแรงพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันพอมองเห็นไหมมันก็พอมองเห็นนะ ถ้าคุณออกไปข้างนอกจริงๆแล้วเนี่ย เจอแดดตกกระทบตรงๆ ผมว่าอาจจะยังไม่รอด เพราะว่าความสว่างสูงสุดเนี่ยทำได้ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ nit นะครับ ถ้าอยากจะใช้ outdoor เนี่ยผมตีไว้เลยว่าน่าจะต้อง ห้าร้อย nit ต่ำๆ พอร์ต ไอ โอ นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเห็นว่ามีช่อง ยู เอส บี ซี นะครับ ซึ่ง ยู เอส บี ซี อันนี้เป็นช่องชาร์จด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นหมายความว่าที่ชาร์จที่เขาให้มาเนี่ยมันก็สามารถชาร์จมือถือก็ได้ ชาร์จโน้ตบุ๊กก็ได้ ชาร์จ gadget อะไรอื่นๆที่เป็น ยู เอส บี ซี ก็ได้นะครับ เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าจุดหนึ่งที่ผมตัดสินใจถ้าจะซื้อโน้ตบุ๊กสำหรับพกพาเนี่ยที่ชาร์จต้องเป็น ยู เอส บี ซี อันดับแรก เพราะว่าผมสามารถพกอันเดียว แล้วผมชาร์จได้ทุกอย่างไง ใช้ power bank มาชาร์จมันก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งที่ชาร์จที่เขาให้มากับตัวเครื่องเนี่ยมันก็เป็น ยู เอส บี พี ดี หกสิบห้า วัตต์นะครับ หกสิบห้า วัตต์ตัวนี้คุณชาร์จมันแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะฮะ แล้วคุณก็ยังเอาไปชาร์จมือถือหัวเว่ยที่เป็น Type C Super Charge ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณคิดว่าที่ชาร์จตัวนี้มันอาจจะใหญ่เกินไป ซึ่งจริงๆก็ไม่ใหญ่นะครับ คุณสามารถไปหาตัวที่เล็กกว่านี้กำลังไฟน้อยกว่านี้ สี่สิบห้า วัตต์ มาชาร์จก็ได้เหมือนกันนะครับ ที่ชาร์จพวก จี เอ เอ็น อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นมาตรฐาน พี ดี Type C เนี่ยใช้ด้วยกันได้หมด และช่องต่อมานะครับก็มีช่อง ยู เอส บี Type A Super Speed กับช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เท่านี้แหละฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวาเครื่องนะครับก็จะมี ยู เอส บี Type A ธรรมดานะครับสองช่องแล้วก็ช่อง combo หูฟังไมโครโฟนตรงนี้นะครับ เอาจริงๆนะที่ผมพูดว่า ยู เอส บี Super Speed ยู เอส บี ธรรมดาเนี่ยผมไม่รู้นะว่าช่องไหนคือช่องไหน เพียงแค่ผมอ่านสเปคมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าใส สามจุดสอง Gen หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง มันมีตัวหนึ่งนะครับ ส่วน สองจุดศูนย์ มันมี เอ็กซ์ สอง ผมก็เลยเดาไงว่าไอ้สองอันเนี้ยน่าเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็อันเนี้ย สามจุดสอง Gen หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง คือทั้งหมดนี้นะครับ บอกได้เลยว่ามันค่อนข้างจะเชยนะครับ เพราะว่า ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เดี๋ยวนี้มันไม่ควรจะให้มาแล้วนะครับ ถัดมาที่เรื่องลำโพงบ้างนะครับ ลำโพงอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ คุณรู้สึกอะไรแปลกๆไหมทำไมลำโพงอยู่ตรงนี้ ในขณะที่คุณพลิกเครื่องมาเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยว่างเยอะแยะทำไมไม่เอาลำโพงมาวางตรงนี้นะครับ ถ้าวางตรงนี้ผมมั่นใจว่าเสียงมันจะดีขึ้นกว่านี้อีกเยอะเลย เพราะว่าตอนที่ผมฟังเนี่ยเสียงคือมันก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเสียงมันจมๆอยู่ด้านล่างนะครับ รายละเอียดเป็นไงพอมีนะครับ เสียงกลางก็พอมีแต่ว่าเสียงเบสนี่อาจจะยังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะครับ โดยรวมแล้วเอาไปดู YouTube เอาไปดูหนัง เอาไปดูวิดีโอสั้นๆเนี่ยโอเคนะครับ แต่ถ้าคุณจะไปฟังเพลงเพื่อเอาเพราะเนี่ยตัวนี้มันยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ยังมีข้อติอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยความที่ลำโพงอยู่ด้านล่างเนี้ยคุณเอาไปวางบนเตียงเล่นบนเตียงผ้าปูที่นอนเนี่ยเสียงก็ให้เตียงฟังไปแล้วกันครับ ส่วนพัดลมของเขาเนี่ยอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับมีอยู่ฝั่งเดียวนะครับเขาเรียกว่า Shark Fin นะใบพัดเป็นเหมือนครีบฉลามอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันดีหรือไม่ดียังไงแต่โน้ตบุ๊กสเปคประมาณนี้มันก็ไม่ได้กะจะเอาไปเล่นเกมอยู่แล้วนะครับเรื่องเสียงเป็นยังไงตอน full load ก็ไม่ได้ดังนะครับก็ตามปกติเพราะว่าโน้ตบุ๊กมันไม่ใช่โน้ตบุ๊ก gaming มาส่องสเปคภายในกันต่อนะครับตัวนี้สเปคของเขายังคงเป็นอยู่ใน range ของโน้ตบุ๊ก Thin and Light อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วรหัสของ ซี พี ยู จะเป็นตัวรหัส จี เจ็ด นะครับไม่ใช่รหัส H นะฮะตัวนี้เป็น หนึ่งหนึ่งสามห้า จี เจ็ด ของ Intel Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด นะครับเป็น สิบ นาโนเมตรแล้วนะครับส่วนค่าสัญญาณนาฬิกาตัวนี้สูงสุดที่ประมาณ สี่พันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับขึ้นอยู่กับโหลดและการใช้งานคุณ สี่ core แปด thread ใช้งานทั่วไปสบาย แต่ต่อวิดีโอได้แค่น้อยพอไหวนะครับแต่ว่าถ้าโมเดลลิ่งหรือว่าตัดต่อ โฟร์ เค อะไรอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับต่อมาในส่วนของ Memory เนี่ยก็ให้มา สิบหก กิกแบบ Dual Channel แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่น่าต้องไปอัปเดตเพิ่มเติมแต่อย่างใด ซึ่งผมเชื่อว่าเป็น Memory แบบ On Board นะ จากที่ดูใน ซี พี ยู Z มันก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรขึ้นมา แต่ผมก็ยังไม่ได้แกะเครื่องมาดูนะครับ ทางด้านกราฟิกเนี่ย มันก็ไม่ใช่กราฟิกแยกนะครับ เป็น Intel Iris เอ็กซ์ อี On ซี พี ยู ตัวใหม่ของทาง Intel ประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้นกว่า ยู เอช ดี พอสมควรนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเล่นเกมนะครับ โอเคเกมเบาๆ เกมที่ไม่ใหม่เนี่ยมันยังไหว แต่ว่าถ้าคุณจะไปเล่นเกมจริงจังตัวนี้ไม่ใช่ครับ ข้อดีของตัว Iris เอ็กซ์ อี เนี่ยจะเป็นในเรื่องของพวกการ encode วิดีโออะไรต่างๆ มากกว่า ซึ่งถ้าคุณเอาไปตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันก็จะช่วยได้มากเลย Storage ของเขานะครับก็ให้มาอย่างพอเหมาะแล้วก็คุ้มค่ากับราคานะครับ เป็น เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ ซึ่งขนาดแล้วเนี่ยมันประมาณ ห้าร้อยสิบสอง ครับ format แล้วเหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาตั้งแบบนี้มาทำไม แต่ว่าเครื่องที่ผมได้มาเนี่ยมีการแบ่ง partition มาได้ สี่ร้อยยี่สิบ กิกนะครับ แล้วก็ได้ดีที่ สามร้อ สี่สิบเอ็ด กิกนะครับ ส่วนตัวผมว่าในเมื่อเป็น เอส เอส ดี ลูกเดียวเนี่ยควรจะทำเป็น partition เดียวมากกว่านะครับ เพราะขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายอะไรอยู่แล้ว แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่คุณจะ set up นะครับ แต่เขา set up มาแบบนี้ก็เลยบอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนความเร็วของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีในยุคนี้เลยนะครับ คุณไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรละ เพราะว่าค่า read เนี่ยเกือบเกือบ สามจุดสี่ กิกะไบต์แล้วค่า write ประมาณเกือบเกือบ สาม กิกะไบต์ต่อวินาที ส่วน Wi-Fi ตัวนี้ให้ Intel เอ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง มาภายในนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นมาตรฐาน Wi-Fi หก หรือว่า Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณใช้คู่กับพวกเราเตอร์ที่มันเป็นกิกะบิตขึ้นเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้มีแค่ Wi-Fi ที่แรงนะ พอร์ต แลน ไม่ได้มีชิป แลน มาให้ภายใน ต้องไปหาตัวที่เป็นเป็น dongle หรือ ยู เอส บี มาใช้เอา สรุปเลยนะครับสำหรับ Matebook D สิบห้า เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีไซน์ดูดีที่สุดเลยนะครับ feeling การใช้งานเนี่ยก็ดีจริง Touchpad ก็ถือว่าใช้งานได้ดี คีย์บอร์ดก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ มี Fingerprint Scanner จอเป็น ไอ พี เอส ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรให้ตินะ ยกเว้นว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าเข้าขั้นวิกฤตนะครับเขาให้มาแค่ สี่สิบสอง วัตต์ hour กับขนาดตัวที่คือมันก็ไม่ได้เล็กอะครับทำให้จากที่ผมใช้งานมาเนี่ยคือ ห้า ชั่วโมงอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะไม่รอดสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณไป render อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าชั่วโมง สอง ชั่วโมงก็คงจะร่วงแล้วแหละ สุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นฟีเจอร์หัวเว่ยแชร์เนี่ยที่เขาโปรโมทนักโปรโมทหนาเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าคุณใช้สมาร์ทโฟนหัวเว่ยอยู่ก็เหมาะสมเลยนะครับเพราะคุณสามารถโอนถ่ายไฟล์หรือว่าทำอะไรต่างๆนานาได้มากกว่าที่คุณใช้ยี่ห้ออื่นคู่กันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับโดยรวมแล้วมันก็ยังจำกัดอยู่แค่สมาร์ทโฟนของหัวเว่ยไงก็คือเป็นการพยายามดึงคนเข้ามาใช้ใน ecosystem ของเขานะครับถ้าคุณไม่ได้ใช้มือถือหัวเว่ยอยู่ก็บอกได้เลยนะครับว่าฟีเจอร์นี้มันก็ไม่ได้มีความหมาย